สวัสดีครับผมจ่าออโต้นะครับ วันนี้นะครับมาแจ้งข่าวดีและประชาสัมพันธ์ครับสำหรับน้องๆทหารกองประจำการที่จะสอบตชดหรือตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ใครที่รออยู่มาแล้วนะครับผมนะครับ คุณสมบัตินะครับ คนที่จะสอบมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับ วุฒิการศึกษานะครับม หก หรือว่าเทียบเท่านะครับ ส่วนสูงนะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับ หน้าอกนะครับตั้งแต่ เจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรขึ้นไปนะครับ ประวัตินะครับ มีการประพฤติดีนะครับ และไม่มีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หากเกิดน้องๆเรียนจบไปแล้วนะครับ จะได้ประดับยศสิบตรีหากอนาคตน้องอยากย้ายกลับบ้านหรือภูมิลำเนานะครับ หรือว่าย้ายเข้าภูธรก็เป็นไปได้นะครับ หลักสูตรในการเรียนนะครับ เรียน หก เดือนสามารถประดับยศได้เลย เนื่องจากว่าเป็นทหารเก่าครับ มีขีดความสามารถอยู่แล้วร่างกายแข็งแรงครับ หากน้องๆคนไหนนะครับ ที่ยังตามหาฝันและอนาคตของตัวเองเพื่อให้ดีขึ้นนะครับ มาแล้วครับ หากน้องๆคนไหนสนใจ หรือสงสัยครับ ทักสอบถามปรึกษาได้เลยครับ ยินดีให้คำปรึกษาไม่ไม่คิดตังค์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่างเท่ๆให้ดูไปแล้วสวัสดีครับ